ต่อไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมพริษฐ์ วัชรสินธุครับก็เป็นผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลครับ
อ๋อ
ตอนแรกจะแนะนำชื่อเล่นด้วยแต่เห็นคุณรังสิมันต์ก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อเล่นตัวเอง
ครับ อ๋อก็ไม่เป็นไร
เผื่อว่าใครอยากจะรู้ชื่อเล่นของคุณรังสิมันต์
งั้นนะ อันนี้คือบอกได้ไหมครับบอกแทนคุณรังสิมันต์ได้ไหม
คงต้องถามเจ้าตัวครับ
อ๋อเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาก็จะบอก
ใช่ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณรังสิมันต์เปิดเผยชื่อเล่นเนี่ยผมอาจจะโดนล้อชื่อเล่นผมน้อยลงมานิดนึง
อ๋อโอเค
อาจจะหารกันได้ครับ
อันนี้อย่างนี้เนี่ย ผมถ้าผมถามคุณรังสิมันต์โรมเรื่องชื่อเล่นถ้าเขาบอกก็คุณก็สามารถบอกได้ใช่ไหม
ครับครับ
โอเค ชื่อเล่นคุณรังสิมันต์โรมชื่อว่าอะไร พอจะบอกได้ไหม
ปกติแล้วมันเป็นความลับมากนะครับ
โอ้โห
สิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
มีน้อยคนมาก ที่รู้
โอเคโอ้โหถ้าอย่างนั้นนี่ถ้า สมมุติ ผมถามไปนี่ผมจะ ติดคุกไหมครับเนี่ย
ไม่ผิดหรอกครับ
โอเคได้
แต่ว่าคุณอาจจะลืมไม่ลง
โอ้ย
เพราะชื่อเล่นของผม ชื่อ ใบพลูครับ
ชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อใบพลูครับ
โห คุณสสใบพลู
แต่ถ้ารักกัน
ครับ
เรียกผมว่าโลมเถอะครับ
โอเคครับ ได้เลยครับคุณใบพลู อันนี้เขาบอกชื่อเล่นแล้วครับเพราะว่าคุณลมสามารถเปิดเผยได้ทีนี้ ทางคุณ สามารถบอกได้ไหมฮะ
ครับก็ยินดีครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อไอติมครับ จริงต้องบอกว่าพรรคเราก็เน้นเรื่องการ ให้ความสำคัญกับความโปร่งใสอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ยินดีเปิดเผยชื่อเล่น
เปิดเผยได้หมดเลยนะครับ
ทุกคนครับ
ก็ขอบคุณคุณ ไอติม แล้วก็คุณใบพลูมากๆนะครับ
ถ้าจะเปิดเผยให้สุดเนี่ย จริงๆแล้วไอติมเนี่ยมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งนะครับ
อ้าว อันนี้คุณ ยังเปิดเผยข้อมูลไม่หมดเหรอครับเนี่ย โห และอีกชื่อหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยคุณ ใบพลูรู้ไหมครับ
ผมรู้ครับ เพราะชื่อนี้ มี3พยางค์
ชื่อว่าอะไรครับคุณใบพลู
ผมคิดว่าคนที่จะตอบ ชื่อนี้ได้ดีที่สุด คือคุณไอติมครับ
ก็ถือโอกาส รายการนี้ครับ เปิดเผยอีกชื่อหนึ่งให้คนทั้งประเทศได้รับรู้ เอาละครับ วินาทีที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงแล้ว อีกชื่อหนึ่งของคุณไอติมที่จะได้เปิดเผยในรายการนี้ ก็คือชื่อว่า
ความจริงต้องบอกว่าก็ไม่เคยปกปิดตั้งแต่ต้นนะครับเราก็ทำงานตรงไปตรงมามาตลอด
ครับ
อีกชื่อหนึ่งที่คุณใบพลูน่าจะพูดถึง
ครับ
ก็คือชื่อว่าน้ำแข็งบอกครับ
ชื่อว่าอะไรนะครับ
น้ำแข็งบอก
น้ำแข็งบอก
ครับ
มันคืออะไรครับ
คือมันมาจากคำว่าน้ำแข็งบอกครับ
น้ำ
ซึ่งเป็นภาษาใต้ของคำว่าไอติม ครับก็ความจริงก็มีความกำกวมอยู่ว่ามันไอติมกับน้ำแข็งบอกเนี่ยนับเป็นหนึ่งชื่อหรือสองชื่อ
อ๋อ
ก็ได้ปรึกษาทางปปช.แล้วนะครับว่าจะต้องชี้แจงแบบไหนก็ได้ยื่นข้อมูลทุกอย่างให้กับปปช.ครบถ้วนครับ
อ๋อ อืม อ๋อเพราะฉะนั้นปวชก็มีชื่อคำว่าน้ำแข็งบอกอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
โอเคก็ถือว่าไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับ
ไม่ได้ปกปิดครับ
อ๋อก็อันนี้นะครับเป็นหน้าที่ที่สส พึงกระทำนะครับก็ต้องเปิดเผยข้อมูลทุกอย่าง ให้ประชาชนรับรู้